เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล
ล่าสุดนะคะคุณผู้ฟังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านได้ไปติดตามการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือโดยท่านเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในวันเสาร์ที่สิบหกมีนาคมนะคะก็ได้รับฟังการรายงานสถานการณ์ต่างๆโดยประชุมผ่านระบบซูมไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือด้วยแล้วก็มีจังหวัดกาญจนบุรีร่วมด้วยนะคะคุณผู้ฟังในที่ประชุมได้มีการรายงานสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและการบริหารจัดการแก้ปัญหาในพื้นที่อย่างเฉพาะของเชียงใหม่นะคะอย่างที่เราได้ติดตามกันก่อนหน้านี้จังหวัดเชียงใหม่ถูกจัดอันดับค่าฝุ่นเป็นอันดับหนึ่งในสิบของโลกค่ะการนำเสนอนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนำเสนอว่าได้มีการออกมาตรการเด็ดขาดจับจริงคนเผาป่าไม่ปล่อยให้ไหม้ข้ามวันนะคะนี่เป็นมาตรการหลักเลยนอกจากนั้นยังไปร่วมด้วยกับเก้ามาตรการรับมือฝุ่นค่ะก็คือควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตรได้กว่า สองแสน ไร่ปิดป่าอนุรักษ์สิบเก้าป่าป้องกันการเข้าไปจุดไฟหางานให้คนหาของป่าช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนตั้งรางวัลนำจับคดีละ หนึ่งหมื่น บาทจ่ายทันทีเมื่อลมตะวันตกพัดพาฝุ่นประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาก็ใช้มาตรการลดการเผาเพิ่มการปฏิบัติการฝนหลวงควบคุมการเผาในเขตชุมชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามการเผาในเขตริมทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสริมกำลังหน่วยทหารและปฏิบัติการทางอากาศเข้าดับไฟให้ได้ภายในวันเดียวค่ะซึ่งผลการดำเนินงานในส่วนของรัฐบาลโดยภาพรวมนะคะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนก็ลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะคะท่านนายกรัฐมนตรีย้ำมาทั้งค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าการตรวจพบฮอตสปอตและพื้นที่เผาไหม้ต่างๆก็ลดลงต่อเนื่องนะคะในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะจากการจัดอันดับค่าฝุ่นเป็นอันดับหนึ่งในสิบของโลกแต่พอไปดูสถิติแล้วปริมาณฝุ่นลดลงหนึ่งในสามนะคะถ้าเทียบกับปีที่ผ่านๆมานอกจากนั้นนายกรัฐมนตรียังย้ำว่านับจากนี้ไปสี่สิบห้าวันก็เป็นช่วงที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่นะคะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดรวมทั้งด้านของการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ก็จะต้องใช้การเจรจากันอย่างจริงจังต่อไปนะคะนี่เป็นเรื่องราวของการติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันที่จังหวัดเชียงใหม่โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล